ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Bike Brands ที่นี่เรานำเสนอทุกเรื่องราวที่ร้อนแรงที่สุดในไทย และวันนี้เราจะพาไปชมความสุดยอดของเรือรบไทยรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปแบบสดๆร้อนๆกับ HTMS Phlai Chumphon หรือเรือหลวงพลายชุมพลที่เรียกเสียงฮือฮาไปทั่วทั้งประเทศ เรือรบลำนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจล่าสุดของราชนาวีไทย มาพร้อมเทคโนโลยีการรบล้ำสมัยและขีดความสามารถที่น่าทึ่งถูกออกแบบมาให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมและภารกิจป้องกันประเทศในภูมิภาคอาเซียนโดยเฉพาะ มีขนาดลำเรือยาวกว่า 90 เมตร ความเร็วสูงสุดทะลุ 25 นอต สามารถลาดตระเวนคุ้มกันและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ระบบอาวุธที่ติดตั้งมานั้นถือว่าไม่ธรรมดา ทั้งปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงได้รวดเร็วและแม่นยำแบบอัตโนมัติ พร้อมระบบยิงมิสไซล์ต่อต้านอากาศยานและเรือผิวน้ำที่ล้ำหน้า ทันสมัยที่สุดในกองทัพเรือไทยนอกจากนี้ยังมีระบบเรดาร์ตรวจจับรอบทิศทางแบบ 3 มิติที่สามารถติดตามวัตถุเป้าหมายได้หลายสิบเป้าพร้อมกัน ไฮไลท์อีกอย่างคือความสามารถในการใช้งานเฮลิคอปเตอร์บนดาดฟ้าหลังของเรือ ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวนค้นหาและช่วยเหลือทางทะเลทำให้ HTMS Phlai Chumphon กลายเป็นเรือรบที่พร้อมรบได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นสงครามสมรภูมิกลางทะเล หรือภารกิจด้านมนุษยธรรม เรือหลวงพลายชุมพลยังถูกพัฒนาโดยใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ โดยผสานการทำงานร่วมกับอู่ต่อเรือของไทยและพันธมิตรต่างชาติทำให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีและเสริมสร้างศักยภาพด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในระยะยาว แน่นอนว่าเมื่อข่าวการเปิดตัวแพร่กระจายออกไป ประเทศเพื่อนบ้านและผู้ที่จับตาในภูมิภาคก็ต้องรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนเพราะนี่คือสัญญาณว่าไทยไม่ใช่ประเทศที่จะประมาทได้อีกต่อไป เรือรบลำใหม่นี้คือกำลังหลักที่พร้อมยืนหยัดและปกป้องอธิปไตยของไทยในทุกทิศทาง และนี่คือพลังใหม่จากทะเลไทยที่ศัตรูต้องหวาดหวั่น เรือหลวงพลายชุมพลจะกลายเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความทันสมัยและความพร้อมในการรับมือทุกภัยคุกคาม